สวัสดีครับ ผมนาย Rachun Khamphukhio นะครับ ENE 3Q รหัส 412-3 นะครับ จะมานำเสนอวงจรควบคุม LED ผ่าน Uart นะครับ หลักการทำงานของไมโครควบคุม LED ผ่าน Uart นะครับ เมื่อกด Play จะขึ้นหน้าต่างของ Visual Terminal นะครับ จะทำให้ได้รับค่าจากคีย์บอร์ดที่เราสั่งงานนะครับ และจะเห็นได้ว่า เมื่อเราสั่งงานลงไปนะครับ เช่น กดคำว่า A นะครับ จะทำ LED จะขึ้นสถานะติดทั้งหมดนะครับ และ F นะครับ LED จะดับทั้งหมดนะครับ หรือเราจะทำให้ LED ติดทีละดวงก็ได้นะครับ อย่างเช่นกด 1 นะครับ LED ดวงแรกก็จะติดนะครับ กด 2 นะครับ กด 5 ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น 8 เลยก็ได้นะครับ จะทำให้ LED ติดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ หรือจะเป็นไล่ลงมาก็ได้ครับ จาก 8 ลงมาหา 1 ก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการที่จะให้มันติดนะครับ และส่วนของโค้ดนะครับ ใน interrupt ของ Uart นะครับ จะเป็นการตรวจสอบสถานะหรือสั่งงานของ LED นะครับ เราจะตั้งสถานะไว้ on ทั้งหมดนะครับ LED 1 จนถึง LED 8 นะครับ และอีก 2 สถานะก็คือ A นะครับ สั่งงานที่ A จะทำให้ LED ติดทั้งหมดนะครับ และ F นะครับ จะทำให้ LED ดับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณนะครับ